สวัสดีครับ วันนี้ครับเมนูลาบหมูไข่ต้มครับ นะกินกับผักสดๆนะครับ น่าอร่อยมากๆเลยนะครับแหมไข่ต้มนี่ล้อมเลยฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ โอ้โหแซ่บๆครับ ลองชิมซะหน่อยฮะ เป็นไงบ้าง อืม ดอกกระเจียวอะ อืม ลองทานพร้อมไข่ต้มด้วย อ่าพร้อมไข่ต้มนะครับคำใหญ่ๆนะ อืม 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 แซ่บ อืม อืมอร่อย อืม อืม ชื่นใจ อืม อืม อร่อยคำใหญ่ๆดีงามมากครับ อืม อืม โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับเมนูลาบหมูสับกินกับไข่ต้มครับ แล้วก็มีผักสดผักลวกแก้มกันการรสชาติอร่อยดีนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หากกินมุมมาไม่สุภาพยังไง ก็ขออภัยด้วยนะที่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ